แก่มันเป็นอรหอยอรเหาะอะไรของมันก็ไม่รู้แล้วมันเสือกไปบอกชาวบ้านเขาสรุปแล้วมันยิ่งกว่าเด็กอีก มันก็แก๊กก็แก๊กยิ่งกว่าเด็กอีกก็ล่อนไปเรื่อย ถูก จบ ใครขยันเลือกสรรปัญหาจังวะ แต่กูระหว่างกูให้กูเลือกระหว่างทำบุญกับพวกอรหอยอรเหาะอะไรนี่นะ กูไปเลือกแจกขนมเด็กกินดีกว่า เพราะอะไรก็เพราะมันไม่ใส่หน้ากากมันไม่หลอกเรามันไม่โกหก มันไม่ปิ้นป้อนไม่กระล่อนไม่ปล้นเรากิน แต่ที่จะทำแบบมึงไปเลือกแจกขนมให้เด็กกิน วันสองวันไปแจกไอ้ล็อกเก็ตไอ้เด็ก ตัวน้อยๆอนุบาล 1อนุบาล 2ก็ยังมีความสุขโอ้ยทำ จบ เราจะเชื่อก็เชื่อไปคนบางทีบางครั้งมันก็มีคนอยากได้บุญนะเขาก็ว่าเขาไม่ได้อะเพราะว่าพระเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อ พอใครพอเป็นพระมาพูดมันก็เชื่อไปหมดอะ ไม่คิดว่าพระจะโกหก โทษคนเชื่อไม่ได้มันต้องโทษคนที่ทำให้เชื่อไอ้คนที่ทำให้เชื่อมันชั่ว มันไม่เข้าใจว่าไอ้การปล้นสะดมเขาเนี่ยโจรที่ยกพวกมาแล้วบอกว่าไอ้เบี้ยวลุก ไอ้นั่นน่ะชั่วน้อย เพราะอย่างน้อยมันก็บอกไอ้เบี้ยวโอ้ เสร็จเรียบร้อยแล้วไอ้โจรที่มันไม่บอกว่าไอ้เบี้ยวบุกเนี่ย แต่มันยิงปืนขู่มันคำรามมันกำลาบมันโหดร้ายทารุณก็ชั่วขยับขึ้นมาอีกหน่อย แต่ไอ้ เสือเหลืองที่มันไม่ยอมบอกไม่ยอมอะไรแต่มันจ้องจะคาบเหยื่อด้วยอาศัยสีตนเป็นเครื่องล่อเหยื่อเข้ามาใกล้เนี่ยนะ โคตรชั่ว มหาชั่วจอมชั่ว ชั่วจริงๆอย่างชนิดพระเจ้าบอกว่าไอ้คนพวกนี้เมื่อได้ลาภมาแล้วเนี่ย พระองค์ทรงสอนไว้ในมหา วินัยวิภังสูตรเนี่ย กินถ่านหรือเหล็กแดงๆซะอย่างดีกว่า กินเหล็กแดงๆที่เขาหลอมเป็นทองแดงแล้วเป็นสีแดงแล้วไหลไปเหมือนน้ำเนี่ยกินแล้วตายอย่างดีกว่าที่จะไปกินข้าวที่ได้จากความชั่วประเภทนี้เพราะมันมีโทษทารุณมหาศาล พระองค์บอกอย่างนั้นแหละ งั้นอย่าไปเป็นเครื่องมือของความชั่ว ไม่มีกันหรอก แล้วก็ พวกนี้ถ้าบรรลุธรรมแล้วเนี่ยพระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์พระโสดาเนี่ยยังมีลูกมีผัวมีเมียได้นะลูก ดูอย่าง นางวิสาขานี่มีลูกตั้งเท่าไหร่วะ ร่วม80คนโอ้โห มดลูกเหล็ก ออกมาได้ยังไงวะเป็นคอกเลยอ่ะ แล้วลูกทุกคนนี่เป็นพระอริยเจ้าหมด นางก็ยิ่งชอบใจผลิตใหญ่เลย ผลิตลูกใหญ่เลยทั้งที่นางเป็นพระโสดาบัน คนเป็นพระโสดาบันมีกามคุณไหม มีเกียรติมีโกรธมีของที่โปรดแต่ไม่ละเมิดศีลห้า ไม่ละเมิดศีลแล้วมีความละอายชั่วกลัวบาป พระโสดาบันรักษาแค่ศีลห้าก็ได้แล้วได้เป็นแล้ว แล้วก็ต้องมีละสักกายทิฏฐิ ความถือตัวถือตนวิจิกิจฉาคือความระแวงสงสัยศีลพัตตปามาสก็คือยกตนข่มท่าน ต้องละสิ่งเหล่านี้ได้เพราะพระโสดาบันก็จะเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน จะไม่เป็นคนอหังการมมังการมีมนสิการเรื่องความชั่วต่างๆในหัวใจไม่มี อนาคาสกิทาคาก็ขยับขึ้นมาก็ รักษาศีล8ศีล10ก็ยังเป็นชาวบ้านได้อยู่แต่ถ้าถึงขั้นอรหัตตมรรคนี่ไม่ได้ เพราะว่าเพศภาวะที่มันคับแคบในการดำรงชีวิต เพราะมันจะนำพาไปซึ่งกามคุณไม่ได้รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนี่จะมองเป็นเหมือนกับของเปล่า ของเปล่า ไม่ต้องปรุงแต่งใดๆอรหันต์ขอน้ำปลากูเคยเขานิมนต์ไปนั่งกินข้าวกับอรหันต์ อรหันต์ขอน้ำปลา เราชิบหายอรหันต์เหี้ยอะไรว่าแดกน้ำปลา อ้าว เราก็ไม่ใช่อรหันต์หรอกแต่เราอ่านตำรามาก็ไม่ใช่น้อยศึกษาพระไตรปิฎกมาก็เกือบทุกเล่มก็รู้ว่าวิสัยของอรหันต์เนี่ยเขาไม่แดกน้ำปลา เพราะเขาไม่ติดในรสไง มีลิ้นเหมือนไอ้เข้ ไม่ติดในรสกินเพียงเพื่อยังอัตภาพให้ดำรงอยู่ อรหันต์ขอน้ำปลาแม่โยมมันเผ็ดไปหน่อยนะ เนี่ยกูก็นั่งมองชิบหายอรหันต์ส้นตีนเลยว่าแดกน้ำปลา เอ้เรานึกในใจแล้วไม่กล้ากลัววงแตก เพราะนั่งแดกอยู่ด้วยกัน แล้วพวกอรหันต์มันมากกว่าเรา กลัวมันลุมเอา นะกูแล้วไม่เชื่อ แต่จะเชื่อแล้วมึงเดิน ทะลุกระจกมาให้กูโดยกระจกกูไม่แตกแล้วมึงใช้ได้อะเดินบนน้ำหรือไม่ก็อย่างน้อยมึงก็ทำให้กูได้เห็นว่า มึงไม่ติดในรูปในรสในกลิ่นในเสียงในสัมผัสไม่ติดในอะไรทั้งนั้นน่ะกูจะเชื่อว่านี่คือเทียนที่ไม่ติดน้ำน้ำมันที่ไม่ยุ่ง กับน้ำ เนี่ยกูจะเชื่อ เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันเป็นน้ำมันแท้ก็ลองสาดลงไปในน้ำมันลอยเหนือน้ำก็แสดงว่านี่น้ำมันแท้ไม่ใช่น้ำถูกต้องไหมแล้วจะรู้ได้ยังไงว่าอรหันต์เป็นอรหันต์ก็ลองถีบมันลงน้ำแล้วถ้ามันยืนอยู่บนน้ำได้ เดี๋ยวไปเอาตำรากูไปใช้ โอ้ยเดี๋ยวได้ถีบกันเต็มที่ผายไปปวงหมด จะรู้ได้ไงเป็นอรหันต์ก็ถีบลงเครื่องบินถ้ามันลอยอยู่บนอากาศได้ก็ มึงได้อรหันต์แน่เพราะมึงไม่ล้นไม่แตะพื้น อย่างเงี้ยจริงอรหันต์นี่เขามีอรหันต์ มีสุขาวิปัสสโกชลพิญโยปฏิสันธิภัปปโตและเตวิโชไอ้สุขาวิปัสสโกนี่ก็คืออรหันต์ที่สำเร็จได้ด้วยใจ ที่มีปัญญา ไอ้เตวิโชชลพิญโยปฏิสันธิภัปปโตเนี่ยมันสำเร็จได้ด้วยอำนาจของจิต อำนาจของจิตที่มีฤทธิ์มีเดชมีเขาเรียกว่ามีสมาธิแก่กล้าจนเข้าฌานสมาบัติใช้อำนาจฌานไปกำจัดอวิชชาตัณหาอุปาทาน พวกนี้จะแสดงฤทธิ์มีวิชาความรู้มีญาณทิพจักษุมีโสตะมีอตีตังสยานอนาคตังสยานปัจจุบันนังสยาน คือมีญาณทั้งสามส่วนยถากัมมุตาญาณเป็นญาณของพระพุทธเจ้าถ้าอรหันต์องค์ใดบังอาจอวดว่าตัวเองเป็นผู้รู้การเกิดการตายการดับของสัตว์เรียกว่ายถากัมมุตาญาณแสดงไว้นี่อัปรีแล้วไม่ใช่อรหันต์แล้วอรหอยเพราะมันเป็นญาณเฉพาะของพระพุทธเจ้าเท่านั้น หรือพระโพธิสัตว์เท่านั้นไม่ใช่ของคนสามัญที่จะใช้เหมือนกับดาบกราคุดเนี่ย ถ้าข้าราชการใช้ก็ ถือว่าได้แล้วก็ยังมีคุดแดงคุดดำด้วยนะมีคุดเขียวด้วย ไปซีโซใช้ก็ถือว่าเลอะเทอะไม่ถูกต้องผิดอาญาแผ่นดิน เพราะฉะนั้น คนไม่รู้ก็ว่าไปเรื่อยมีป้ายแขวนคอก็เอาแล้วว่าอรหอยอรหันต์มาแล้วใช่ ทำบุญเนี่ยจะรู้ได้ไงว่าท่านเป็นพระก็ดูว่าท่านเสพน้อย ท่านทำมาก ดูว่าท่านพูดแล้วทำให้เราฉลาดนี่ไม่ใช่กูพูดเองนะพระพุทธเจ้าทรงสอนพระเจ้าปเสนทิโกศล พระองค์ทรงบอกพระเจ้าปเสนทิโกศลมาถามพระองค์ว่า เนี่ย พวกอรหันต์มีตั้ง600จำพวกอะสมัยนั้นอะ เพราะว่ามีลัทธิตั้ง600กว่าลัทธิแต่ละลัทธิก็ยกตนเองเป็นอรหันต์เขาก็เรียกอรหันต์600จำพวก ท่านก็งงไม่รู้ว่ากูจะไหว้องค์ไหนดีเพราะเป็นอรหันต์ทั้งหมดแม้คนแก้ผ้าเดินมาก็บอกว่าเป็นอรหันต์เขาเรียกว่าชีวก หรือชีเปลือย เลยไปถามพระเจ้าว่าแล้วใครเป็นอรหันต์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงตรัสแสดงให้เห็นว่าผู้เป็นอรหันต์เนี่ยดูไม่ยากหรอกโยม ก็คือดูที่การงานของท่าน การงานของท่านทำเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ ไม่เป็นประโยชน์ไป ไม่เป็นไปเพื่อประโยชน์ตน และเป็นการงานที่สะอาด นั่นแหละคือคุณสมบัติของพระอรหันต์หรือพระอริยเจ้า ดูที่ท่านเจรจาพูดแล้วเจรจาแล้วทำให้เราสะอาดฉลาดสว่างสงบโปร่งเบาสบายไม่หลงติดไม่โง่เชื่ออะไรง่าย นั่นแหละผู้นั้นเป็นอรหันต์เป็นอริยเจ้า ดูที่เวลาท่านเกิดเรื่อง เวลามีเรื่องมีราวรุมเร้าแล้วท่านสงบเย็นนิ่งไม่ไหวติงไม่วุ่นวายเหมือนกับเมื่อคืนเนี่ยพวกมึงเป็นอรหันต์ทั้งหมดแล้ว เล่นเอาพระคอแหกไปเลยนะคอ นั่นแหละประมาณนั้นแหละเนี่ยเขาเรียกว่าฝึกวิทยายุทธอรหันต์นะมึงรู้ป่ะ ฝึกเอาไว้เดี๋ยวกลับไปก็ผัวด่าก็ทำยิ้ม สวดมนต์ไปเรื่อยแต่ผัวเตะก็ต้องหลบนะ ไม่ใช่หลบบวมนะ แต่รวมๆสรุปก็คือว่าคนเป็นอรหันต์หรือเป็นพระอริยเจ้าเนี่ย มันเหมือนกับเทียนโยนใส่น้ำมันไม่ซึมน้ำไม่ซึมเข้าเนื้อเทียน เหมือนกับน้ำมันที่สลัดใส่ในน้ำมันก็ยังเป็นต่อมน้ำมันอยู่มันไม่เคยซึมแล้วรวมไปกับน้ำได้หรอกนั่นแหละคือพระอรหันต์ จบ จบแล้ว
ค่ะลำดับจากนี้นะคะลูกกราบขอ
กี่โมงแล้ว อ้าวจะให้เหยื่ออีกแล้วโอ้ยครู เมื่อเช้ามหานนท์ ออกลูกไหนรู้ไหมพอโดนด่าเข้ามากๆเขาออกลูกดีจะได้ประหยัดฉันมื้อเดียว โอ้ไปน้ำใสๆเลย ไปใสๆเลยไม่เห็นหางเลยนะ จะได้ช่วยประหยัดได้ฉันมื้อเดียว นี่วันนี้กินข้าวฉันข้าวโอ้ยมันไม่อยากหยุด มันหลากหลายรสยิ่งตักยิ่งมีรสนะ กูทำเอง มีรสยิ่งตักยิ่งมีรสนั่นโผล่รสนี่โผล่กินแล้วมันเบากินข้าวแล้วมันรู้สึกเบามันมีรสแต่มันเบาๆกินไปได้เรื่อยๆอร่อยไหม ทำไม่ได้อีกแล้ว
ทดสอบครับ
ค่ะลำดับนี้ลูกๆกราบขอโอกาสที่จะน้อมถวายสังฆทานและก็ผ้าป่าเจ้าค่ะ ค่ะเรียนเชิญคุณชวลิตบุญนุชพี่ใหญ่ณที่นี่นะคะแล้วก็เป็นศิษย์พี่ของชาวเราธรรมอิสระเป็นผู้นำกล่าวถวายสังฆทานและผ้าป่าค่ะ
อ้าวใส่ไปรวมกองผ้าป่าเขา
ค่ะผ้าไตรผืนนี้นะคะไม่ทราบว่าของท่านผู้ใดลืมไว้ก็ขออนุญาตที่จะนำน้อมไปเป็นผ้าป่าสามัคคีค่ะ
อ้าวยังอยู่เหรอ หายไข้แล้วเหรอ
เดี๋ยวพร้อมกันว่าตามนะครับ ว่าอิมินานะครับ อิมินา สักกาเรนะ
นาสกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ข้าพเจ้าขอบูชาพระพุทธเจ้า
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
กราบครับ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ข้าพเจ้าขอบูชาพระธรรม
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
กราบครับ อิมินา สักกาเรนะ
อิมินาสกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ข้าพเจ้าขอบูชาพระสงฆ์
ด้วยเครื่องสักการะนี้
ด้วยเครื่องสักการะนี้
กราบครับ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบครับ ต่อไปกล่าวตามครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
ปังสกุลจีวรานิ
ปังสกุระจิวรานิ
สะปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ปังสกุลจีวรานิ
ปังสกุระจิวรานิ
ปฏิคันหตุ